ออกกำลังกายกันยังไงดีครับสำหรับ ช่วยให้โรคซึมเศร้าโรควิตกกังวลแล้วก็โรคตื่นตระหนกเนี่ยดีขึ้นได้ง่ายๆวิธีการออกกำลังกายครับเขาแนะนำว่าชอบออกแบบไหนออกแบบนั้นเลยครับจะไปดึงดันหาวิธีว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้องออกแบบนี้ถึงจะหายนี่ไม่มีทางครับ ชอบอย่างไรทำอย่างนั้นเลยเริ่มต้นแบบนี้นะครับส่วนที่บอกว่าแบบไหนถึงจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่ออกแล้วสนุกอะไรก็ตามที่ออกกำลังกายแล้วรู้สึกผ่อนคลายทำเถอะครับ เช่นถ้าไปเดินแล้วผ่อนคลายเดินครับถ้าไปวิ่งแล้วรู้สึกดีวิ่งครับถ้าไปเข้ายิมรู้สึกดีมีสังคมมากขึ้นไปเลยครับ ถ้าเต้นรำทำเพลงตามจังหวะเพลงได้ ทำเลยครับหรือ สามารถเต้นเปิดเพลงแล้วก็เต้นเองในท่าของ Shuffle Dance นะครับที่ผมจะค่อยๆแนะนำเรื่องของ Shuffle Dance ที่เราสามารถทำเองได้เปิดเพลงใน YouTube แล้วก็ฟังเพลงไปตามจังหวะแล้วเต้นตามจังหวะด้วยตัวเราเองได้ไม่ยากเลยการทำกิจกรรมเข้าจังหวะเข้าจังหวะนะครับด้วยเสียงเพลงก็ดีหรือเข้าจังหวะด้วยตัวเองถ้าหากว่าเสียงเพลงเราตามไม่ทัน ก็ดีล้วนแล้วแต่มีประโยชน์อย่างยิ่งครับต่อการปรับเปลี่ยนสภาพของสมองของเราให้มีความสุขสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายครับ